สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่อัปเดต patch ประจำสัปดาห์นะ โดยในครั้งนี้เป็นการอัปเดต patch ประจำวันที่ 7 มกราคม 2564 โดยในครั้งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตแรกของปีนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ น่าเสียดายที่มันไม่ใช่อัปเดตใหญ่นั่นเอง เอาละอย่างแรกที่อัปเดตเข้ามาก็คือมีการเปลี่ยนหน้า main lobby เป็นธีมฤดูหนาวรวมถึงมีการเปลี่ยนเพลงด้วย ซึ่งไอที่เปลี่ยนเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหน้า main lobby มีรูปปั้นลูดี้ตั้งอยู่ เลยมีคนสังเกตกันว่าหรือนี่จะเป็นการใบ้โอเซเว่นไนท์ตัวใหม่ ซึ่งโดยส่วนตัวถ้ามันมาจริงๆก็ดีนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้สัมผัส O7 Knight มานานแล้วนะ น่าจะสัก 8-9 เดือนได้นะครับ เหตุผลที่มีคนเดากันอย่างนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าครั้งก่อนตอนหน้าที่เป็น main lobby โรงเรียนเวทมนต์เนี่ย มันก็มีการใบ้ถึง O7 Knight ผ่านตัว object เหมือนกันนั่นก็คือตัวที่เป็นป้ายหลุมศพนั่นเอง แล้วเราก็ได้แม่นางโรซี่มานั่นเองนะ ก็หวังว่าครั้งนี้เราก็จะเดากันถูกเหมือนกันนะครับ เอาละส่วนต่อมานั่นก็คือสิ่งที่จบลงไปแล้วนั่นก็คือตัว Guild War กับ Guild Dungeon นะ ก็ถ้าเกิดใครจบโดยที่แต้มถึงคะแนนถึงเนี่ยก็ได้ของรางวัลไปนะครับ โดยของรางวัลเนี่ยก็จะเข้ามาทางจดหมายนั่นเอง ก็ของที่สำคัญสำคัญก็จะเป็นอย่างแรกตัวของรัก option top เลือกได้ โดยที่เขาชดเชยให้ก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าชดเชยดีไหมนะ เอาเป็นว่าเขากระโดดข้ามให้แล้วกันนะครับ ก็จะมีให้เลือกถึงตัวจูดาสเลย ก็ใครอยากได้ของรัก option top ของจูดาสและยังไม่มีเนี่ยก็สามารถเลือกได้แล้วนะครับ ก็กดของรัก option top เลือกอันที่ 3 แล้วก็เลือกเลยนะครับ ส่วนตัวละครพิเศษก็เหมือนกันนะ มีถึงจูดาสเลยเหมือนกัน ใครยังจูดาสไม่ 50 ก็เลือกได้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวชุดคอสกิลนั่นเอง โดยชุดคอสกิลในของตัวซีซั่นนี้เนี่ยก็เป็นของน้องอาเบลนะครับ ก็เป็นพรีเซนเตอร์เรโซนานะ น่าเสียดายที่ชุดกิลอันนี้เนี่ยมันดันไม่โชว์จุกแดนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยถูกใจตรงจุดนี้นะ แต่ชุดกิลมันก็สวยดีน่ารักดีนะครับ ผมว่าน่าจะมีคนตัดสินใจเอาชุดกิลนี้มาใส่เพราะว่าตัวทรงผมนะ ทรงผมมันน่ารักดี เนี่ยแหละครับชุดกิลของอาเบลนะ เอาเป็นว่าแล้วแต่จะชอบแล้วกันนะครับ โดยส่วนตัวผมก็มองว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันผิดคอนเซปต์นะ ต้องจุกแรเท่านั้นนะ แต่น่าเสียดายที่ผมไม่ได้เล่นทีมเวทนะ ยังไงก็ไม่ได้ใช้น้องอยู่แล้วนะ ส่วนตัว Guild Dungeon เนี่ย ก็ตอนนี้เปลี่ยนเป็น pre-season นะครับ ถ้าเกิดใครอยากลองตีด่านไหนเนี่ย ช่วงนี้มันก็จะปล่อยให้เราตีด่านอะไรก็ได้นั่นเองนะ ก็สามารถเลือกด่านที่จะตีแล้วก็กดคลิกเข้าไปตีได้เลยอะไรอย่างนี้ หรือใครอยากตรวจสอบ status มอนหรือ skill มอนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สามารถทำได้นั่นเอง หรือใครอยากจะเปลี่ยนกิลเพราะตอนนี้เป็น guild pre-season เนี่ยก็ทำได้นะครับ เอาล่ะส่วนต่อมานั่นก็คือตัวกิจกรรมแล้วกันนะ กิจกรรมเมที่เข้ามาณตอนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมไม่ใช้ทองสูงสุด 30M ใช้จ่ายก็สามารถรับของรางวัลไปได้หมดเลยนะครับ ใช้จ่ายถึงนะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือให้เปิดกระดานหมากรุกก็จะเป็นของรักตัวละครแล้วก็สัตว์เลี้ยง เปิดครบก็ได้ของรางวัลตามนี้ไปเลย ส่วนกิจกรรมที่ยังไม่เข้ามาก็จะมีของเกลิดัสนะครับที่เขาให้เราตีอีกแล้วนะครับ ก็เป็นกิจกรรมเก็บทรัพยากรโดยที่แนะนำก็ให้ซื้อเซนาพาร์ทของตัวเกลิดัสได้ก็ดีนะครับ ราคา 125 บาทนะครับ เป็นเซนาพาร์ทหนึ่งที่คุ้มที่สุดในเกมนะ ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ได้เห็นมานานนะครับเป็นกิจกรรมแบบว่าพิเศษเลยซึ่งเราต้องกดเข้าไปเล่นนั่นก็คือกิจกรรมอันนี้ เป็นกิจกรรมยิงธนูของแม่นางโซยีนั่นเองโดยที่วิธีการเล่นก็คือในทุกๆวันจะมีภารกิจมาให้เราทำ2อันซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดไม่เปลี่ยนก็คืออันนึงเนี่ยเป็น PVP 5 ครั้งอีกอันนึงเนี่ยเป็นลงผจญภัย20 ครั้ง ซึ่งพอเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ลูกธนูมาซึ่งถ้าเกิดทำครบ2อันก็ได้2ดอกนั่นเองซึ่งเราก็จะเอาลูกธนู2ดอกนั้นเนี่ยมายิงลูกโป่งหน้าวัวนี้นะครับปีนี้ปีวัวนะก็พอยิงแตกเนี่ยก็จะได้ของรางวัลไปโดยเราสามารถกดเช็คของรางวัลได้โดยที่กดข้างล่างรูปวัวนี้ก็พอจะเช็คได้นะครับพอยิงเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะได้ของรางวัลไปเสร็จแล้ว step ต่อมาก็คือมันจะมีของรางวัลพิเศษจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะโดยที่ถ้าเกิดเรายิงวัวเนี่ยแล้วมันได้ถึงเป้าเราก็จะได้ของรางวัลไปตามนี้เลยโดยที่ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นตัวละคร5ดาวเอ้ยไม่ใช่สิตัวละคร6ดาวพิเศษเลือกได้1ตัวมั้ง ผมไม่แน่ใจว่ามีถึงอะไรนะเอาเป็นว่าตัวละครพิเศษละกันส่วนอันนี้น่าจะเป็นโซตัวละครพิเศษแบบเลือกได้เอ้ยไม่สิต้องเรียกว่าเป็นแบบบังคับเลือกหรือเปล่านะ200ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นโซตัวละครพิเศษแบบใช้ได้กับทุกตัวนะครับซึ่งเราก็จะเก็บไว้ใช้กับ O7 Knight นะ50เศษ ก็เอาเป็นว่ายิงลูกโป่งให้แตกๆไปเถอะครับถ้ายิงครบหมดเนี่ยมันก็น่าจะได้ของรางวัลหมดนะส่วน step ต่อมา step ที่4ก็คืออันนี้ผมคิดว่าเหมือนเดิมนะครับก็คือ Seven Knights เนี่ยมักจะทำเวลากิจกรรมเผื่อๆไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายิงลูกโป่งแตกหมดแล้วแล้วมันได้ของรางวัลไปหมดแล้วเนี่ยมันน่าจะมีกิจกรรมอีกอันหนึ่งก็คือน่าจะแค่ยิงลูกโป่งแล้วได้เงินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับกิจกรรมอันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจนะดูเหมือนมันยังไม่ได้เปิดยังไงไม่รู้นะแต่เป็นว่า มันน่าจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเข้ามาเล่นแล้วก็เอาของรางวัลไปได้นั่นเองนะส่วนอย่างสุดท้ายนั่นก็คือตัว Guild War Ban นั่นเองนะตัว Guild War Ban ในอาทิตย์ที่จะถึงนี้หรือก็คือวันจันทร์เนี่ย ก็จะมีตัวละครที่โดนแบนเลยหลักๆเลยก็คือลิปโป้นั่นเองนะซึ่งทีม speed ไฟอย่างผมเนี่ยก็เจ็บหนักนั่นเอง โดยที่ถัดจากลิปโป้ก็จะมีอาเบลเมลคีซีซ่าอีวานแล้วก็น็อกนั่นเองนะอาเบลเนี่ยก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะทีมเวทก็ไม่ค่อยน่าจะเล่นกันเท่าไหร่เมลคีก็เหมือนกันนะครับตัดออกไปนะคุณลุงซีซ่าเนี่ยตอนนี้น่าจะโดนแทนที่ด้วยเคียวมิดไปหมดแล้วอีวานก็โดนแทนที่ด้วยรูดี้ไปแล้วนะตั้งนานแล้วส่วนตัวสุดท้ายก็คือน็อกอันนี้เนี่ยสามารถแก้ได้ด้วยพระแม่นะครับแทนที่ได้นะ passive ดีกว่า ก็เรียกได้ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงนี้ทีม speed ไฟโดนหนักมากๆนะครับน่าจะแก้ทีมกันยับเลยนะครับตอนนี้ก็มานั่งปวดหัวนะครับน่าจะต้องแก้ทีมหนักอยู่เอาละครับก็สำหรับอัปเดตนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าอาทิตย์หน้าเราน่าจะได้คำใบ้ของตัวละครใหม่มานะครับเพราะเดี๋ยวอัปเดตที่3เราจะได้ตัวละครใหม่มาแล้วก็สำหรับอัปเดตนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ